สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ วันนี้ผมบุ บางอ้อเอาพระ ของหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ พิมพ์เทวดาฐานขาโต๊ะนะครับ ก็สำหรับพิมพ์นี้เนี่ย เป็นพิมพ์ที่ หลังๆนี่ผมไม่ค่อยเจอเนาะแต่ส่วนใหญ่เจอก็จะเป็นเนื้อใบลานแปลกมากเลยไม่ค่อยเจอเนื้อผงเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าเนื้อใบลานสร้างเยอะกว่าหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับผมผมย้ำได้เลยนะครับคือผมไม่ได้บอกว่าใบลานสร้างเยอะนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่เจอเป็นใบลานอ่ะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับแต่ว่า พระที่เจอใน ในรุ่นนี้ในพิมพ์นี้นะครับส่วนใหญ่เนื้อจะจัดนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นพระที่ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยผมก็เลย เอามาให้ชมกันนะครับ ค่อนข้างหนานะครับดูเนื้อดิ จัดขนาดนี้ นะครับ พิมพ์นี้เนี่ยผมเคยทำเป็นรายละเอียดครั้งหนึ่งนะครับแบบว่าคลิปยาวนะครับ เนี่ยเหมือนมีหน้ามีตาไหม <laughs> นี่ผมเอามาลงเพราะว่าผมอยากรู้ว่าทุกท่านคิดเหมือนผมไหมเหมือนท่านยิ้มอยู่ไหม เนี่ยเนาะเหมือนมีหน้ามีตาเลยนะ ชึบ แต่ตาม ประวัติก็ไม่ได้บอกว่ามี นะครับแต่ว่าองค์นี้ ก็ดีเหมือนท่านยิ้มอยู่เนาะ แปลกมากเลยอะ่ะ ผมคิดไปเองใช่ไหมครับ น่าจะคิดไปเองเนาะ ไม่โฟกัส นี่นะ เหมือนยิ้มไหม แต่จริงๆคือพิมพ์นี้ก็ไม่ได้มีพระพักตร์นะครับแต่องค์นี้คงบังเอิญจริงๆอ่ะผมก็เลย เช่ามานะครับ สำหรับพิมพ์หลายท่านที่เพิ่งเปิดมาดูนะครับทำไมถึงเรียกพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับเห็นไหมครับฐานด้านล่างสุดนะครับจะมี ขาโต๊ะอยู่นี่ครับ คือพิมพ์ไม่มีเทวดาไม่มีขาโต๊ะก็มีนะก็จะแบบเรียบไปเลยนะครับแต่จริงๆพิมพ์รวมก็จะไม่เหมือนกันเลยนะ นะครับสำหรับพิมพ์นี้เนี่ยมีหลายท่านถามว่ามีออกวัดอื่นไหม คือ คือไม่เรียกว่าออกวัดอื่นดีกว่าครับคือมีวัดอื่นนะ เอาพิมพ์เนี้ยไปล้อแล้วก็สร้างมานะครับ ถามว่าวิธีดูยังไงเหมือนสัดส่วนของวัดอื่นจะสัดส่วนองค์พระจะยืดกว่านี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้มีตัวอย่างนะครับก็ก็เอาเป็นว่า จำแม่พิมพ์หรือใครแคปหน้าจอเก็บไว้ในมือถือผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ลองลองดูได้ครับเพราะจริงๆเจตนาผมอยากให้ทุกคนเล่นเป็นจริงๆไม่ได้แบบว่า จะกักหรือจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ความรู้มีแต่ให้นะครับให้เต็มที่นะครับ สำหรับองค์นี้เนี่ยเนื่องจากเป็นพระหนาเนี่ยนะครับเห็นไหมครับหนามากเลยนะ ดังนั้นเนี่ย ข้างตัดก็จะเป็น แบบแปลกๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็เลยจะไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องข้างตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้มาดู เนื้อพระ องค์นี้ก็ถือว่าเนื้อจัดมากนะครับ สุดจัดประหลัดบอกนะครับองค์นี้ เนื้อเข้มมากนะครับมาดูด้านหน้า เนื้อก็จะเข้มนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับเพราะว่า อยากมาให้ดูว่าเออ เหมือนมีพระพักตร์น่ารักมากเลยครับองค์นี้ผม เป็นองค์อีกองค์หนึ่งที่ผมชอบมากนะครับส่วนข้างตัดอะไรอย่างนี้ครับเนื่องจากเป็นพระธรรมชาตินะครับเรา สายสมเด็จเนี่ยเขาเรียกว่า คนชอบพูดกันว่านะครับในสมัยที่ผมเพิ่งเริ่มเก็บสะสมพระใหม่ๆเมื่อสัก ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วกับยี่สิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนใหม่ๆมีคนบอกผมว่าพระสมเด็จเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องใช้ศาสตร์ชั้นสูงอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจพอมาตอนนี้ผมเก็บสะสมเองผมก็เริ่มเข้าใจแล้วคือ ที่เป็นศาสตร์ชั้นสูงเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรตายตัวครับเพราะเนื่องจากเป็นพระตัดมือดังนั้นน่ะ ก็จะมีการ error อยู่ตลอดเวลาเช่นแบบพิมพ์เบี้ยวไปบ้างเพราะจังหวะตอนพระยังเปียกและจับ พระเลยห่อหรือพิมพ์เลยขยื่นหรือ ข้างตัด บางองค์หลุดไม่ได้ตัดตามมาตรฐานหรือ อะไรก็ตามแต่อย่างเงี้ยครับก็จะแบบต้องพิจารณาหลายๆจุดร่วมกันนะครับไม่ได้มีจุดตายตัวดังนั้นน่ะ ผมอยากให้ทุกท่านมีความรู้แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ดูได้เองโดยที่แบบว่าไม่ใช่แบบจดจำหรือว่าใครบอกว่าแท้ก็ต้องแท้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอยากให้ทุกท่านดูเองด้วยตัวเองเป็นจริงๆนะครับ ผมก็เลยพยายามจะหาพระหลายๆแบบหลายๆสภาพมาให้ดูนะครับแต่ในองค์ไหนที่ไม่มาไม่มาตรฐานจริงๆอ่ะผมก็จะ ไม่พูดถึงเรื่องพวกนั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทุกท่านจะสับสนกันนะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับออกตัวไปก่อนเนาะ สำหรับวันนี้ผมบุ บางอ้อขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ